สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิป วิดีโอนี้อยู่นะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ เช้านี้มาเทรดกันกับ 8XTRADE นะครับ ในรูปแบบแท่งเทียน 1 นาทีนะครับ ผมใช้ indicator เหมือนเดิมนะครับ มี SMA 3 SMA 5 แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ บวกแนวต้านแนวรับนะครับ ขอ win สวยๆเช้านี้สัก 2-3 ไม้นะครับ มาดูกันว่ากราฟ วันนี้นะครับจะเป็นใจหรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับ มาดูออเดอร์แรกกันนะครับ โดย สังเกตแท่งสีเขียวนะครับ วิ่งมาชน เส้นกรอบราคานะครับ ตามลูกศรตรงนี้นะครับ มีจังหวะย่อนะครับหรือจังหวะ reject ผมก็กดขึ้นในรูปแบบตามเทรนนะครับ ก็ทำให้ออเดอร์นี้ชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์แรก มาดูออเดอร์ที่2นะครับในรูปแบบตามเทรนเหมือนกันนะครับ ลักษณะแท่งนี้เขาวิ่งลงมาชนกับเส้น SMA นะครับมีจังหวะ reject ผมก็เลยกดขึ้นนะครับ ก็ทำให้ออเดอร์นี้ชนะไปนะครับออเดอร์ที่2สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากเรื่องราวดีๆในการเทรด ในรูปแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ โอกาสต่อไปก็จะ มานำเสนอ วิธีการในการเข้าออเดอร์ในรูปแบบต่างๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ